สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ แอมป์จิ๋วรุ่น ZK-HT สองหนึ่งสาม จี บอร์ดนี้นะฮะถือว่าได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะฮะสำหรับนักเล่น DIY ซึ่งเขาได้ปรับปรุงมาเนี่ยตัวบอร์ดเนี่ยให้สามารถที่จะใช้กับ pre ไมค์ได้นะครับ และก็มี Subwoofer Audio Out นะครับ ไว้ต่อกับ sub แยกได้นะฮะแต่ว่าเพื่อนนัก DIY นะฮะที่คอมเมนต์เข้ามานะครับ ก็อยากจะให้แนะนำนะครับการต่อ Line Out ที่เป็นกลางแหลมนะครับไปขับนะครับ ซึ่งก็เหลือแอมป์จิ๋วบอร์ดนี้นะฮะที่ผมยังไม่ได้ modify แนะนำการต่อ Line Out ออกนะครับ ซึ่งเป็นเสียงกลางแหลมนะฮะก็เหมือนเดิมนะครับ วิธีการต่อเนี่ยผมก็จะแนะนำการหาจุดต่อนะครับ ว่าเราจะหายังไงนะฮะก็คือรู้ที่ไปที่มาสัญญาณนะครับ ว่าจะต่อจากจุดไหนนะฮะ ซึ่งผมจะอ้างอิงนะครับจาก ไอ ซี ภาคขยายคลาส D ของตัวแอมป์จิ๋วนะครับ แล้วก็จะให้ดู Data Sheet นะครับ แล้วก็การไล่วงจรนะฮะเพราะว่าถ้า Modify ต่อใช้งานทั้งทีเราก็ต้องอได้ความรู้เกร็ดความรู้เกี่ยวกับวงจรไปด้วยนะครับ ก่อนอื่นจะต้องถอดแผ่นระบายความร้อนออกมาก่อนนะฮะ จะได้ดู ไอ ซี ภาคขยาย สำหรับแอมรุ่นนี้นะฮะก็คือ เอช ที สองหนึ่งสาม จี เนี่ยเขาจะใช้ ไอ ซี ภาคขยายเบอร์ ที ดี เอ เจ็ดสี่เก้าแปด อี นะครับ ตัวนี้นะฮะจะขับกลางแหลมนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะขับลำโพง sub นะครับกำลังวัตต์ซ้ายขวา อาร์ แอล Channel เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ วัตต์นะครับ แล้วก็ Subwoofer ก็จะขับอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ วัตต์นะฮะ ผมจะไล่สัญญาณ Input ของตัว ไอ ซี เนี่ยย้อนกลับมาหาภาค pre tone นะครับ ว่าจะเข้าในจุดไหนนะครับ แล้วก็เราก็จะจำเอาสัญญาณจุดนี้ครับออกไปขยายอีกทีหนึ่ง สัญญาณ Channel A นะฮะก็จะเป็นขา ยี่สิบสอง นะครับ และก็สัญญาณ Channel B ก็จะเป็นขา สามสิบสอง นะครับของ ไอ ซี ที ดี เอ เจ็ดสี่เก้าแปด อี นะฮะ ผมก็จะใช้มิเตอร์นะครับในการ ไล่สัญญาณนะครับ ก็คือจะแตะที่ขา ไอ ซี แล้วก็วัดมาหาพวก capa นะครับ ก่อนที่จะมาถึงตำแหน่งที่เราจะจำสัญญาณนะฮะ ซี แปด นะฮะ ตัวนี้นะครับ ซี แปด แล้วก็ ซี แปด ก็จะมาหา ซี ห้าสิบสอง นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปประกอบด้วยนะฮะ นี่นะครับ ซี ห้าสิบสอง นะครับ สัญญาณก็จะผ่านมาจุดนี้นะฮะ นี่นะครับ แล้วก็จะมาปรับแต่งที่ตัวเบสแล้วก็เสียงแหลมนะครับ แล้วก็ ไอ ซี Op Amp นะฮะ แล้วก็อีก Channel หนึ่งนะฮะ ก็คือ Channel B นะครับ สัญญาณออกจาก Input บวก B นะฮะ ก็คือขา สามสิบสอง นะครับ มาหา ซี เจ็ด นะครับ นี่นะฮะ หา ซี เจ็ด เสร็จแล้วนะครับ ไล่ย้อนมานะฮะ ก็จะมาหา capa ซี ห้าสิบเอ็ด นะครับนี่นะครับ ซี ห้าสิบเอ็ด จริงๆแล้วจุดต่อเนี่ยเขาจะวิ่งมาหาตรงนี้เลยนะฮะก็คือ ซี เจ็ดสิบ เลยนะครับนี่นะฮะ มาหา ซี เจ็ดสิบ เนี่ย แต่ว่าผมว่าจุดนี้จะบัดกรีค่อนข้างจะลำบากนะฮะเดี๋ยวผมจะให้บัดกรีที่ ซี ห้าสิบเอ็ด และก็ ซี ห้าสิบสอง นะครับ บัดกรีตรงนี้นะก็เหลือกราวของสัญญาณนะครับสัญญาณเราก็ต่อที่ขั้วลบของวงจรได้นะครับ อ่าอย่างเช่นตัวนี้นะฮะขั้วลบของ capa filter นี่ก็จะเป็น ground ได้นะครับ นี่นะฮะหรือว่าจะเป็น ตัวถัง ground ของ ไอ ซี Regulate ก็ได้นะครับนี่นะ สำหรับสายสัญญาณนะฮะก็อยู่ที่การใช้งานนะครับว่าเราจะนำไปต่อกับ power amp แบบไหนนะครับอย่างเส้นนี้นะฮะก็จะเป็นแจ็ค อาร์ ซี เอ อ่าตัวผู้นะครับสายอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นสายเปลือยนะฮะก็จะเหมาะกับอ่า power รถยนต์นะครับ แต่ถ้าเป็นแจ็ค เอ ยู เอ็กซ์ in สามจุดห้า มิลตัวผู้แบบนี้นะครับ เราก็จะนำเข้าไปต่อกับพวกแอมป์จิ๋วอีกบอร์ดหนึ่งที่เป็น เอ ยู เอ็กซ์ in นะครับเราก็ต้องใช้สายแบบนี้นะครับแล้วแต่ไอเดียของท่านผู้ชมเลยนะครับเทคนิคในการบัดกรีต่อสายนะครับเราจะต้องเติมตะกั่วในตำแหน่งที่เราจะบัดกรีนะฮะ
อ่าเริ่มต้นนะครับ สัญญาณเสียงด้านขวานะฮะก็คือ Mid High R Channel เนี่ยบัดกรีตรง ซี ห้าสิบสอง นะครับ ฝั่งนี้เลยนะฮะ และต่อไปนะครับ Mid High L Channel เสียงกลางแหลมด้านซ้ายนะครับ ก็บัดกรีตรง ซี ห้าสิบเอ็ด นะครับ ก็ตามตามที่ผมขึ้นให้ดูเลยนะครับนี่นะฮะและเส้นสุดท้ายนะครับก็คือ ground ของสัญญาณนะฮะก็จะต่อออกตรงตัวถังที่เป็นขา ground ของ ไอ ซี เจ็ดแปดศูนย์ห้า อยู่ข้างๆ capa filter นะครับนี่นะฮะก็คือ ground ของสัญญาณนะครับ ตำแหน่ง ยู หนึ่ง นะฮะ อ่าเสร็จแล้วนะครับสำหรับสัญญาณ R Channel L Channel แล้วก็ ground สัญญาณนะครับ
ใส่พัดลมระบายความร้อนแล้วก็เสียบซ็อกเก็ตให้เรียบร้อยเหมือนเดิมนะครับครับต่อไปก็จะเป็นการทดสอบสัญญาณนะฮะ ที่เรา modify ต่อออกจากแอมป์จิ๋ว ZK เอช ที สองหนึ่งสาม จี นะครับนี่นะฮะ ก็ผมก็ใช้ แอมป์ Class เอ บี นะฮะในการ ขับกลางแหลมนะครับ เพื่อที่จะแยกชัดเจนนะฮะเวลาเราปรับเนี่ยเราก็ปรับจากตัว เอช ที สองหนึ่ง ไปเลยนะครับ ไฟเลี้ยงผมก็จะใช้ switching นะฮะ ก็ปรับไฟเป็น สามสิบหก โวลต์นะครับมาเลี้ยงตัว แอมป์จิ๋วนะครับแล้วก็แยกเป็น สิบสอง โวลต์มาเลี้ยงตัว แอมป์รถยนต์นะครับ ในส่วนของ sub ของแอมป์จิ๋วก็จะขับ ตู้ bandpass หกจุดห้า นิ้วตู้เดียวนะครับ เพื่อที่จะ test ว่าสัญญาณที่เราต่อไปเนี่ย สามารถที่จะ control ผ่านตัว volume ตัวนี้ได้หรือเปล่านะครับ สัญญาณ line out ที่ modify ออกมาจากแอมป์จิ๋วก็จะเข้าในตำแหน่ง input ของอ่า power รถยนต์นะครับก็คือ front input นะครับ
และก็การต่อลำโพงเราก็มาต่อใน Channel อ่า speaker front นะครับนี่นะฮะ จริงๆ อ่า power รถยนต์เนี่ยจะต่อได้สี่ Channel นะครับแต่เราแค่ทดสอบแค่สอง Channel ก็พอนะครับ ครับตอนนี้ผมก็เปิด switching แล้วนะฮะเดี๋ยว on main switch นะครับ อ่าไฟติดแล้วนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่สามสิบหกโวลต์นะครับ อ่ายังไม่ได้เปิดสวิตช์ของตัวแอมจิ๋วนะครับแต่ไฟของอ่า power รถยนต์เนี่ยติดแล้วนะครับไฟเขียวติดแล้วผมปรับเสียง frequency sub แล้วก็ volume sub เนี่ยไว้ต่ำสุดนะครับ และอ่า ซ้ายขวาเนี่ยกลางแหลมเนี่ยผมปรับไว้ครึ่งหนึ่งนะฮะอันนี้ on switch แล้วนะครับ เดี๋ยวมาทดสอบเปิดเพลงนะครับ ครับเสร็จแล้วนะฮะสำหรับวิธีการต่อสัญญาณ line out กลางแหลมของแอมป์จิ๋ว ZK-HT สองหนึ่งสาม จี นะฮะก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนนัก DIY ที่คอมเมนต์สอบถามเข้ามานะครับก็ต่อตามที่ผมแนะนำเลยนะฮะว่าผมแนะนำที่ไปที่มาของสัญญาณทดสอบแล้วก็ทดลองจริงนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับ Channel JEK DIY เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ